สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Nissan Almera 1.2E ปี 19 นะคะ สีดำไมล์น้อยนะคะ ราคาถูก รถ Eco Car นะคะ ประหยัดน้ำมัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับ ไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะ ไฟก็ใหม่ๆเลยค่ะ ใสๆเลย ในส่วนของกันชนล่างนะคะ ก็จะมีไฟ daytime มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันดีกว่านะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายด้วยสีแดง เบาะก็ใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย แอร์ของเขานะคะก็จะเป็นแบบหมุนค่ะ เป็นแอร์แบบหมุนให้ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถมือเดียวนะคะ รถมือเดียวเลย ก็จะมีเป็นคู่มือรถให้นะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนก็ใหม่ๆเลยค่ะ ใหม่ๆเลย น็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ ภายในนะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแขนให้นะคะ พร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้2จุดด้วยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เพิ่มอีก2จุดด้วยนะคะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับทะเบียน 9 กไก่ พสำเภา756 กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ติดตั้งสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ก็ยังคมชัดเจนอยู่เลยค่ะ สีดำนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ รถเดิมนะคะ โครงสร้างแท้ โครงสร้างเดิมค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นออโต้1บานนะคะ น็อตซอกประตูนะคะ ก็ไม่มีขยับเลย นี่ก็จะได้เป็นปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบหุ้มหนังให้ด้วยค่ะ พวงมาลัยก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ใหม่ๆเลย มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ FM แล้วก็ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกค่ะ เบาะก็ใหม่ๆเลยนะคะ นุ่มๆเลย เป็นเบาะผ้านะคะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังติดอยู่ครบชัดเจนอยู่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 359,000 บาทค่ะ ปี 19 นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลย เดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อมาแน่นอนค่ะ น็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตยังกลมๆสวยๆอยู่เลยสติกเกอร์มอกนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนนะคะ ยังติดอยู่ครบอยู่เลย น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับ Nissan Almera นะคะ 1.2E ปี 19 ใช้งานไปเพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคา 359,000 บาทนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 95 ค่ะ ติดถนนเสรีไทยเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือทดลองขับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Fang ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ